ฝั่งนู้นหวานครับฝั่งนี้เกี่ยว โอ้ลืมเอาตะไคร้ออกเองวะ เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เออเกี่ยวของมือเลยบัด ล่มคุกเกี่ยวครับพี่น้อง เอาตะไคร้ออกก่อนครับ เบื้องน้ำครับ น้ำลวดกันแท้ขึ้นมาเลยครับนี่ ดูน้ำครับ น้ำครึ่งแท็กครับ ดูนะครับ ข้าวก็ถือว่าไหลดีอยู่ครับ ว่าปากดังครับ ใบมีดใหม่หัวจรวดใหม่ราวใบมีดใหม่หมดครับ มันดังน้ำหยังบ่นี่ ไปเบิ้งครับดังครับกระไดคอหรือดังกับปาก โอ้เข่าไหลดีครับ ยิ้มได้อยู่เห็นมาแบบนี้ก็ได้ แดดยังไม่ออกเลยครับ เฟียงนี่คือจมน้ำเหมือนครับเฟียงนี่ ผมมาเฮ็ดรอบสามมันเฮ็ดได้ปะครับนี่เบื้องน้ำที่ล่ะ เดี๋ยวน้ำออกแบบใดครับ น้ำเต็มเบิดครับลวดกันแท้เบิดครับนี่ โอ้ยผู้เสียวเฟียงเนาะ ลงขี้ตมมีแต่ขี้ตมเลยครับ ถ้านกไม่กินครับ ถ้านกไม่กินนี่ ไหนก็บรุษไรละตันครับนี่ ดูนกกินครับ นี่นกกินนกโหดอีหลีครับหมู่บ้านนี่ หมดประทัดไปประมาณ เกือบ ร้อยนัดครับห่อหนึ่งเกือบหมดเลยครับ แค่ตอนเย็นครับ เดี๋ยวนั้นโลมเลยนะเอ้ย นี่ครับ ถ้าไม่ทำรอบสามก็ เดี๋ยววิทน้ำใส่ใส่ปุ๋ย เอาลูกเขาอีกรอบนึงครับ ก็ต้องสูบใส่ยาครับน้ำนี่ น้ำมันอยู่ขึ้นมาครับ ดูครับ นี่ครับน้ำ เบิ้งครับนี่น้ำ เกี่ยวเขาลุยน้ำครับ เบิ้งฝนครับ รำคาญนกครับเกี่ยวเพราะรำคาญนก ข้าวปลูกตอนนี้ยอดจองเต็มหมดแล้วครับจักสิพ่อให้เขาวะ ก็ขอหกหนึ่งไก่ทองคำแปดสิบเก้า ปากดังครับพี่น้องแล้วก็ดังน้ำยัง ปากก็ดังเลยวะ มันก็ดัง เบื้องน้ำครับเบื้องน้ำ โอ้เข่าไหม ไหลแบบนี้ไหมไหลมาตรฐานนี่ เดือนหน้าอีกเดือนหนึ่งก็จะได้เกี่ยวแปดห้าครับแปดห้าก็เริ่มท้องกันหมดแล้วครับหลายเจ้าแล้วครับ ช่วงนี้ก็เกี่ยวหกหนึ่งครับหกหนึ่ง อันนั้นก็ถ่วมท้องครับข้างล่างกำลังมันครับกำลังกลม ปากดังครับจักกระดังน้ำยัง ดูน้ำครับ ฟังน้ำคุณนี่ ถ่วมแท็กเลยครับน้ำ น้ำยู่กันมาครับ เขาก็ไหลดีอยู่ครับ แต่มันมีนกมันก็ได้ ไหลสามงานนี่มันก็จะได้เป็นอุ้มหมดแล้วครับได้สองตันมันรุดหรอครับ นี่นกนี่ครับนี่ปัญหา โหดทิพาย ลงอยู่เบิดมือครับแดดบ่ออกมาสี่หามือนี่ เกี่ยวย้อนลำคันนกเลยครับนี่นกมันโอ้มันกินโหดดีเลยครับกินเป็นตันหมดแล้วผมเบิ้งนี่ โอ้เข่าไหลดีครับ เข่าไหลเต็มเกี่ยวบัวบัวเลยขันนกพวกกินสิสิขนาดใด อันนี้คือบ่ได้เต็มอุ้มแล้วครับ นกมันกินโหดครับ